แป้งอรจิราอัปเดตภาพจากสิงคโปร์น้องเลอาลูกสาวติดแม่มาก แม้ไม่ได้อยู่เมืองไทยแต่คุณแม่ป้ายแดง แป้งอรจิราก็คอยอัปเดตภาพชีวิตความเป็นอยู่จากสิงคโปร์ให้แฟนๆได้ชมกันเรื่อยๆ หลังจากที่เพิ่งคลอดลูกสาวไปเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา โดยเฉพาะความน่ารักของนางฟ้าตัวน้อย ของแม่แป้งน้องเลอา อย่างล่าสุดแป้งอรจิราก็ได้เผยภาพคู่กับลูกสาว น้องเลอาผ่านอินสตาแกรม @แป้ง_อรจิรา กับภาพของแม่ลูกที่ถ่ายรูปด้วยกัน แป้งอรจิรากำลังอุ้มลูกสาวที่กำลังนอนหลับปุ๋ยไว้แนบอก และรอยยิ้มสดใสของแป้ง พร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า วางไม่ได้เลยลูกเอ้ย @leali.sgth ช่างเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นจริงๆ ลูกสาวนอนหลับสบายเลย เอ็นดูน้องเลอาคงจะติดแม่แป้งมากๆ แถมน่ารักน่าชังมากๆด้วย แก้มมาเต็มเลยลูก และใครที่อยากดูความน่ารักของน้องก็เข้าไปในอินสตาแกรม @leali.sgth ได้เลยแม่แป้งเปิดให้ลูกสาวแล้ว กดไลค์กดติดตามกันได้เลย ขอขอบคุณภาพ IG @แป้ง_อรจิรา IG @leali.sgth ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ